ให้นักเรียนนะครับเปิดหนังสือบันทึกกิจกรรมครับ ในหน้าที่ สี่สิบสี่ และหน้าที่ สี่สิบห้า ครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ สี่สิบสี่ ครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนะครับ ทำกิจกรรมนี้เพื่อ หนึ่ง สังเกตและอธิบายโครงสร้างภายนอกและภายในของสิ่งมีชีวิต สอง จำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่ม โดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ครับ
เมื่อนักเรียนสังเกตโครงสร้างภายนอกของสัตว์ในบัตรภาพกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะต้องมากำหนดเกณฑ์ในการจำแนกสัตว์กันใช่ไหมคะ นักเรียนจะใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกดีคะ อาวีล่ะคะจะใช้เกณฑ์อะไรคะ
อาวีคิดว่าจะใช้จำนวนขาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาวีจำแนกให้ครูดูได้ไหมคะ ระหว่างนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถจำแนกสัตว์ตามเกณฑ์ที่ตัวเองกำหนดขึ้น ไปพร้อมๆกับอาวีได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนและอาวีเนี่ยคงจะจำแนกสัตว์กันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อาวีแสดงผลการจำแนกให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ
ได้ครับ จากบัตรภาพสัตว์ทั้งหมด ยี่สิบ ชนิด อาวีจำแนกสัตว์ได้คือ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มสัตว์ไม่มีขา ได้แก่ ดอกไม้ทะเล ดาวทะเล ปลา ปลากระเบน ฟองน้ำ พยาธิตัวตืด ไส้เดือนดิน หมึก หอยทาก กลุ่มที่สอง คือกลุ่มสัตว์ที่มีสองขา ได้แก่ นก และเป็ดครับ กลุ่มที่สาม คือกลุ่มสัตว์ที่มีสี่ขา ได้แก่ กบ สลาแมนเดอร์ กิ้งก่า เต่า เสือ หมีแพนด้า และกลุ่มที่สี่คือกลุ่มสัตว์ที่มีมากกว่าสี่ขา ได้แก่ กุ้ง ผึ้ง และแมงมุมครับ <laughs> คอแห้งเลย
หืม ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะ จำแนกสัตว์ตามเกณฑ์ที่ตัวเองกำหนดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้านักเรียนใช้การมีปีกเป็นเกณฑ์ในการจำแนกสัตว์ นักเรียนจะสามารถจำแนกสัตว์ได้เป็นสองกลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มสัตว์ที่มีปีก แล้วก็กลุ่มสัตว์ที่ไม่มีปีกค่ะ หรือถ้าเกิดว่านักเรียนใช้การมีหางเป็นเกณฑ์ในการจำแนก นักเรียนก็จะสามารถจำแนกสัตว์ได้เป็นสองกลุ่มเช่นกัน นั่นก็คือกลุ่มสัตว์ที่มีหาง แล้วก็กลุ่มสัตว์ที่ไม่มีหางค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนกับอาวี่เนี่ยไปอ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมในหัวข้อทำอย่างไร ข้อที่ สี่ถึงเจ็ด กันต่อค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปอ่านกันเลยค่ะ
เมื่อนักเรียนนะครับทำกิจกรรม ที่ หนึ่งจุดสอง เราจำแนกสัตว์ได้อย่างไรเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งงานครูในโน้ตด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมการบ้านในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด และหน้าที่ สี่สิบสอง นะครับ